คุณปล่อยวางบอกว่าน้ำคร่ำเยอะอันตรายไหมคะ ควรทำยังไงอ่ะทีนี้ เรื่องน้ำคร่ำเยอะก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะที่มีคนถามเข้ามาบ่อยเหมือนกันเนาะ น้ำคร่ำเยอะเนี่ยต้องหาสาเหตุค่ะอันดับแรกคือหาสาเหตุก่อนว่าทำไมถึงเยอะเพราะโดยปกติเนี่ยเอ่อน้ำคร่ำมันไม่ควรเยอะเนาะ กลไกของน้ำคร่ำนะหมออธิบายให้เห็นภาพนะก็คือน้ำคร่ำมาจากไหนนะในช่วงอายุครรภ์หลังห้าเดือนเนี่ยน้ำคร่ำมันจะมาจากฉี่น้อง นะคะแล้วน้ำคร่ำเนี่ย กลไกของเขาเนี่ยก็คือน้องอ่ะจะฉี่ออกมาเป็นน้ำคร่ำใช่ไหมแล้วน้องก็จะหายใจแล้วก็กลืนนะกลืนน้ำคร่ำเนี่ยเข้าไปในระบบทางเดินอาหารหายใจเข้าไปในระบบทางเดินหายใจนะคะระบบทางเดินหายใจเนี่ยน้องเนี่ยเขาก็จะเอาน้ำคร่ำไปพัฒนาปอดระบบทางเดินอาหารเนี่ยเขาก็จะมีการกลืนนะแล้วก็ วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะคะการที่น้ำคร่ำเยอะนะมีสองสาเหตุสาเหตุแรกคือน้องฉี่เยอะฉี่เยอะมากจนกลืนไม่ทันนะคะอันที่สองก็คือฉี่เนี่ยปกติแต่กลืนไม่ได้นะคะซึ่ง ถ้าฉี่เยอะเจอในกรณีไหนก็คือเจอในกรณีที่ เป็นเบาหวานนะคะคือคุณแม่เนี่ยเป็นเบาหวานเป็นตั้งแต่ก่อนท้องหรือเป็นช่วงท้องก็ได้นะคะแล้วมีการคุมน้ำตาลไม่ดีทำให้น้ำตาลในเลือดคุณแม่เนี่ยสูงพอน้ำตาลในเลือดคุณแม่สูงเลือดที่ไปหาน้องผ่านรกก็จะมีน้ำตาลสูงเหมือนกันนะคะน้องก็จะได้น้ำตาลรับน้ำตาลเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นน้องเนี่ยก็จะเหมือนคนเป็นเบาหวานเทียมนะก็คือเวลาเราเป็นเบาหวานเราจะฉี่บ่อยใช่ไหมอันนี้น้องก็เหมือนกันพอน้องได้รับน้ำตาลเยอะนะคะน้องก็มีอาการฉี่บ่อยพอฉี่บ่อยน้ำคร่ำก็จะเยอะนะถ้าเป็นจากสาเหตุเนี้ยแก้ง่ายนิดเดียวคือคุมน้ำตาลค่ะคุมกลุ่มคาร์โบไฮเดรตคุมน้ำตาลคุมของหวานนะคะน้ำคร่ำจะค่อยๆลดลงเองเพราะน้องเขากลืนได้ปกตินะคะแต่ถ้ามาจากสาเหตุที่น้องกลืนไม่ได้แต่น้องฉี่ปกติคือคุณแม่ไม่ได้เป็นเบาหวานไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องมาดูว่าอะไรที่กลืนไม่ได้นะมีตั้งแต่ มีการอุดตันนะคะหรือว่ามีอะไรมากดเบียดหลอดอาหารนะคะคือถ้ามีกลุ่มที่มีการมากดเบียดหลอดอาหารก็จะเป็นพวกก้อนที่ปอดอย่างเงี้ยนะคะหรือว่ามีกระบังลมเขาเรียกว่ากระบังลมรั่วนะคะทำให้ ชิ้นส่วนของ ลำไส้กระเพาะอาหารเนี่ยขึ้นมากดเบียดบริเวณช่องอกแล้วก็ไปกดเบียดกดทับหลอดอาหารเป็นต้นนะคะทำให้กลืนไม่ได้หรือว่ามีก้อนที่ปอดนะก้อนที่คอนะคะกดเบียดหลอดอาหารทำให้กลืนไม่ได้ก็ได้เหมือนกันนะคะก้อนที่คอก็พวก ก้อนที่บริเวณคอหอยนะคะพวกไทรอยด์หรืออะไรหรือไทมัสอะไรเงี้ยก็ไปกด หรือว่าก้อนที่ปอดไปกดเบียดเป็นต้นหรือว่าน้ำมีน้ำในช่องปอดแล้วไปกดอย่างเงี้ยก็ได้คือได้หมดเลยนะคะอันนี้คือกลไกของการกดเบียดอีกอันนึงคือมีการตีบตันนะคะตีบตันก็ได้ตั้งแต่หลอดอาหารเลยก็คือเป็นกลุ่มหลอดอาหารตีบอะก็คือหลอดอาหารพัฒนาไม่ดีนะคะหรือว่าอ่าเป็นลำไส้อ่ากระเพาะก็ได้นะส่วนออกทางปลายของกระเพาะนะคะหรือว่าอ่าเป็นส่วนต้นของลำไส้ส่วนต้นก็ได้นะคะหรือเป็นลำไส้ส่วนปลายก็ได้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยลำไส้ส่วนปลายเนี่ยจะไม่ค่อยทำให้น้ำคร่ำเยอะเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่จะเป็นทางเรื่องของทางเดินอาหารส่วนต้นซะมากกว่า ในกลุ่มนี้น้ำคร่ำจะเยอะเร็วนะคะ ก็คือเจอตั้งแต่ห้าเดือนแล้วว่าน้ำคร่ำมันจะเยอะมาก แล้วก็แล้วก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เจอเจอเร็วนะคะ แต่ถ้าในส่วนของทางเดินอาหารส่วนปลายเนี่ยอาจจะไปเจอท้ายๆ ถ้าไม่ได้อุดตันมากจริงๆนะคะ บางคนก็ไม่มีเลยด้วยซ้ำนะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องหาสาเหตุก่อนแล้วก็แก้ที่สาเหตุเนาะ อ่าโอเคนะคะ อ๋อแล้วก็มีอีกกรณีนึงก็คือในครรภ์แฝดนะคะครรภ์แฝดเนี่ยถ้ามีการถ่ายเลือดกันเนี่ยก็จะเจอได้ว่าอีกคนจะน้ำคร่ำเยอะอีกคนนึงน้ำคร่ำน้อยนะคะ
ซินเซีย เพื่อสุขภาพคุณแม่หลังคลอดและน้ำนมคุณภาพ วัยทำงานที่อ่อนเพลียขาดการพักผ่อน วัยทองที่ทานข้าวไม่ค่อยได้ อ่อนเพลีย